300 คันนะครับในประเทศไทยทีม Ford Thailand Racing นะครับผมวัยรุ่นสร้างตัว สวัสดีครับ ผม Art Ranger นะครับผมวันนี้ Art Ranger อยู่ที่ Ford New Era รามอินทรา กม.7 อีกแล้วเช่นเคยนะครับ แต่ตอนนี้เราไม่ได้อยู่ด้านหน้าโชว์รูมนะ เรามาอยู่ด้านหลังโชว์รูมนะครับ ด้านหลังโชว์รูม ผมพาไปดูดีกว่าว่าด้านหลังโชว์รูมเนี่ยเราทำอะไรกันบ้าง ไปดูกันได้เลยนี่ครับ วันนี้เนี่ยครับรถด้านหลังของเรา ตัวนี้เขาช่างก็เข้ามาทำการแต่งให้นะครับ แต่ยังไม่รู้หรอกว่าชุดแต่งเป็นยังไง ตอนนี้เราก็เริ่มแต่งไปบางส่วนแล้ว เริ่มถอดบันไดแล้วนะครับคันนี้ต้องมีไฮไลท์แน่นอนบันไดคันนี้นะครับ ต่อไป ถัดจากคันนี้ไปนะครับ ก็จะเป็นคันสีส้ม คันนี้ก็รอแต่งเหมือนกันนะครับ ถัดมาก็รอแต่ง ถัดไปก็รอแต่งนะครับ ซึ่งคันนี้ก็แต่งไปบ้างแล้วนะครับ ชัดๆเลย ใส่ยาง BF ไปแล้วคันนี้นะ คันนี้เป็น Wildtrak นะครับ ช่วงนี้ Wildtrak ขายดีมาก ผมก็ไม่รู้ทำไมนะครับ ถอดบันไดอีกเช่นเคย ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้มีซุ้มล้อขึ้นมาแล้ว มีซุ้มล้องอกขึ้นมานะครับ เป็นซุ้มล้อแบบหมุด 6 นิ้วนะ คันข้างๆ ก็รอแต่งอีกเช่นเคยนะครับ ตัวนี้รถในโชว์รูมเรารอแต่งกันซะเยอะมาก ช่างทำงานกันแทบไม่ทันแล้วครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูไฮไลท์ของเราดีกว่าครับ ไฮไลท์ของเราจริงๆ มันไม่ใช่พวกรถที่แต่งอยู่นะครับ ลงมาเจอ Raptor X รถใหม่ของเรา ผมยังไม่ได้รีวิวนะคันนี้ เดี๋ยวรอดูในคลิปหน้านะ แต่ก็ไม่ใช่ไฮไลท์อีกเช่นเคยนะครับ เพราะว่าไฮไลท์ของเรา มันเป็นคันนี้ครับ สีดำทำไมถึงเป็นไฮไลท์ เพราะว่าคันนี้มันจะดูถ้าดูเผินๆมันก็จะเป็น Ford Ranger XL Street แต่ไม่ใช่ Street ธรรมดานะครับ มันมี Limited Edition ตามมาด้วย มันเป็น Limited Edition ยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน ตรงนู้นดีกว่าครับผม ตอนนี้นะครับผมก็ผ่านมาอยู่ด้านหน้าโชว์รูมแล้วนะครับ กับเจ้า Ford Ranger XL Street Limited Edition มัน Limited ยังไง มันมีแค่ 300 คันนะครับ ในประเทศไทย จองก่อนได้ก่อนนะครับ กับราคา 682,000 บาทนะครับผม เจ้าคันนี้ราคาเพิ่มมา10,000นะครับ จากตัวเดิมมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงและเพิ่มเติมมาบ้างนะครับ สิ่งแรกเลยที่เราเห็นกระจังหน้านะครับ ตัวนี้เป็นกระจังหน้าแบบ FX4 Max นะครับ FORD สีดำตัวนี้เป็นสีดำเงานะครับ ออกไปทางกาไฟถัดลงมาด้านล่างนะครับ ตรงนี้จะเป็นกันชนด้านหน้านะครับ ได้แรงบันดาลใจมาจากทีม Ford Thailand Racing นะครับผม ซึ่งชุดแต่งตัวนี้นะครับ ใส่ไปในรถกระบะที่ส่งแข่งในรายการ Thailand Super Pickup นะครับผมที่เราได้รางวัล ชนะเลิศหรือที่ 2 อันนี้ผมไม่แน่ใจผมจำไม่ได้ ก็จะได้มาเต็มๆแบบนี้เลยนี่ครับเหมือนกันเด๊ะๆที่ไม่เหมือนก็คือเครื่องยนต์ตัวนี้ยังไม่ได้ modify นะครับซึ่งกันชนตัวนี้มันก็ไม่ได้มีแค่ด้านหน้าด้านเดียวนะครับ มันก็จะยาวมาถึงด้านข้างและด้านท้ายอยู่ในราคา 10,000 บาทที่เพิ่มมานะครับผมตัวนี้และด้านข้างที่เราเห็นใหญ่ ๆ อย่างนี้นะครับสติกเกอร์ตัวนี้ก็เปลี่ยนจากรุ่นเดิมนะครับแต่ว่าก็ สวยขึ้นไหมก็สวยขึ้นนะครับ ดูซิ่งซิ่ง นะครับสำหรับวัยรุ่นสร้างตัวชอบซิ่งกระบะสับเกียร์ยกหน้านะครับ สติกเกอร์ก็จะยาวถึงด้านหลังเลยนะครับ และสเกิร์ตด้านข้างหรือว่ากาบข้างของเราก็จะมีมาถึงนี่เลยท้ายกระบะมีแค่ตรงนี้นะครับ ถึงแค่ตรงนี้ ตรงนี้เอาไว้ใส่กันชนนะครับ และตัวนี้ที่พิเศษก็คือ ฝากระบะเรามีสปอยเลอร์เพิ่มมาให้นะครับ สายซิ่งจริง ๆ แน่นอนคันนี้ ตัวนี้ติดมามันสวยจริงๆนะครับ พร้อมกับสติกเกอร์ลายเดียวกับด้านหน้านะครับ ถ้าคนละลายก็จะแปลก อันนี้ดูกลมกลืนสวยซิ่งสปอร์ตวนมาด้านนี้นะครับ ผมลืมให้ดูล้อ ตัวนี้นะครับเป็นล้อแม็กอัลลอยขอบ 16 ตัวนี้เป็นสีดำนะครับ มาเซตนี้เลยนะครับถ้าชอบซิ่งเปลี่ยนเป็น 18 ก็ได้สำหรับสายซิ่งนะครับผมส่วนเครื่องยนต์ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ตัวเดิมนะครับ 2.2 เกียร์ manual 6 speed นะครับผมย้ำว่ามีแต่เกียร์ manual นะครับผมเกียร์ออโต้ไม่มีนะครับและล้อด้านหน้านะครับก็เหมือนด้านหลังอีกเช่นเคย ไปดูภายในกันดีกว่าครับว่าภายในของคันนี้มันเป็นยังไงนะครับเบาะเป็นแบบไหนนี่ครับเป็นภายในของเราจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมสามารถปรับเสียงลดเสียง เปิดวิทยุรับโทรศัพท์ได้นะครับ และจอยของเราเป็น Android Auto Apple CarPlay ขนาด 8 นิ้วนะครับ เห็นไหมครับ หัวเกียร์ตัวนี้ของเราเป็นเกียร์ manual นะครับ ในส่วนของแถวเก็บของนะครับ แถวหลังผมจะ confirm ว่าตรงนี้เป็นแถวเก็บของนะครับ ไม่ใช่เอาไว้ทำเบาะนั่งนะครับ เพราะว่าตามหลักแล้วเขาเอาไว้เก็บของ เราก็นิยมเอาไว้ทำเป็นเบาะนั่งนะครับ เพื่อจะได้ไปไหนมาไหนด้วยกันได้เยอะขึ้นครับ ไม่ต้องนั่งท้ายกระบะก็สำหรับ XL Street Limited Edition คันนี้นะครับ ราคา 682,000 บาท ถ้าสนใจโปรโมชั่นยังไงนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยที่ผม Art Ranger และเพจ Ford แต่งเต็มโปรแรงที่สุด หรือ YouTube Facebook Art Ranger นะครับ ก็ถ้าเข้าไปดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ ผมไม่ค่อยมียอดเลยตอนนี้ ยอดคนดูยอด sub เนี่ย ขอช่วยๆผมหน่อยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆนะครับ ดีหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าคนดูช่วยตัดสินใจครับว่ามันดีหรือไม่ดีชอบก็ทักมาไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ กดไลค์กด dislike ได้หมดเลยสำหรับ test drive หรือยังไงสนใจทดลองขับก็เข้ามาได้ที่โชว์รูมนะครับ Ford New Era รามอินทรา กม.7 เบอร์โทรของผมก็ 0991948691 นะครับ หรือจะโทรมาที่เบอร์โชว์รูมตรงนี้นะครับ หรือเบอร์ผมตรงนี้ได้หมดเลยนะครับผมนัดทดลองขับได้ครับ เดี๋ยวผมพาไปอยากซิ่ง เดี๋ยวผมพาไปสำหรับวันนี้ผม Art Ranger ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้า คลิปหน้าว่าจะเป็นรถไหนแบบไหนแต่งหรือเปล่าไม่แต่งส่งมอบหรืออะไรยังไง พูดเยอะมากเกินไปแล้ว ไปแล้วครับสวัสดีครับ